ก่อนไปโรงเรียน ให้อาหารหอยหรือยัง มาดูหอยไข่เยอะเลยเนี่ยวันเนี้ย
ฝั่งนี้มีสิบฟอง
ใช่เหรอนับดูยัง
นับแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่เอานับเอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เมื่อวานมันมีแค่สามไข่เอง วันนี้ไข่เต็มอ่างเลย นี่ไข่ใหม่ๆเนี่ยเป็นรอย นี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไข่ใหม่ๆเนี่ย มันยังไม่นั่น นี่ก็ไข่ใหม่ๆไข่ใหม่ๆไข่ใหม่ๆนี่ถ้าพวกไหนที่ไข่ได้วันสองวันก็จะเป็นรูปร่างเนี้ย
โอ้เหมือนเหมือนขนมเลยอันยาวๆ
ใครมาทำมันแตกวะ นี่เห็นไหมมันกินหอยแล้ว
แม่
มันจุ๊บๆกันเลย มันก็ไข่อีก
จุ๊บจุ๊บ แม่ตัวนี้กิน
นี่หอยน้อย หอยน้อยหอยใหญ่ไปดูอ่างนั่นดิ
อืม อ่างไหน
อ่างนี่ไง อ่างใหญ่ๆ
มันมีแค่ลูกเดียว
ไหนมันมากินโอ้แป๊บเดียวมากินแตงโมแล้ว
โห
ใบไม้มันหมดแล้วเนี่ย
แตงโมขยับเลยมันกินกำจวบเจ็บ
เด็ดเอาให้มันหน่อยลูกนะต้นนะ
อืม
นั่น
นี่นะ
อืม
นี่นะ ติด
มันชอบกินใบไม้
เอาต้นใหญ่ๆ จะได้กินโตโต
มันไม่ชอบกินก้านมันชอบกินใบ
ฮะ
มันชอบกินใบมัน อืมชอบกินใบ
เออไม่รู้เนี่ย
อะไรวะ มันชอบกินอีเกิ้งด้วยครับ
เดินเรียนครับ
อีเกิ้งยังไม่ไม่หายไปเลย
ไม่มีพระจันทร์แต่แดดออก
มีพระจันทร์แต่แดดออกอะ พระจันทร์
ไม่มีพระอาทิตย์แต่มีพระจันทร์
พระอาทิตย์ก็มีพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้ไง
เอ้ยเป็นพระจันทร์คู่กัน
อันนี้ พระจันทร์
พระจันทร์จะหายไปในสี่ นาที
ไปรอรถไปโรงเรียนกันครับ รถอะไร ฮาตะ
รถเบอร์สี่สิบสอง
รถเบอร์สี่สิบสองบอกหวยด้วยเหรอ
ไม่ใช่ยี่สิบสี่นะ
อืม
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
ยี่สิบสี่แล้วเบอร์คุณครูเขาป้า แม่
อืม
เบอร์ยี่สิบแล้วเบอร์คุณครูเขาป้า
อืม
เพื่อนบอก แต่ยี่สิบห้าเบอร์เพื่อนภูแต่มาวินเบอร์น้อยมาก
เบอร์อะไร เบอร์สาม
สาม
นี่หอมมากเลยดอกเนี่ย
หาไม่เห็น แม่ระวังนะ
ทำไมระวังนอนเหรอ
ไม่ไม่ไม่แม่อย่าจับอันนี้นะ
หอมหอมหอม
แม่อย่าจับอ่าไอ้พวกแบบนี้นะ
ทำไม
ยาง
เหรอ
หนูเคยจับแล้วโคตรเหนียวเลย แล้วหนูล้างมือด้วย ถ้าฝนตกหนูเอาใบมะขามมาลอยเล่น มาแข่งกัน
กับพ่อนะ ไร้สาระมากเลยพ่อกับลูก
ฮะ อะไรนะ
กับลูกขี้กระตึก โอ้ผีเสื้อมากินดอกไม้แล้ว
อีกแล้วเหรอ
อืม
มาหนึ่งตัวเองเนี่ย
หาเกสร
เกสรนี่ไงอันใหม่ๆ
ดอกไม้
อันใหม่ๆที่มันกิน
ธรรมชาติ อืม มาวันนี้วะ สวัสดีครับ เหนื่อยไหมวันเนี้ย
ได้อ่าได้เขียนบวกกับลบ
เหรอ
แล้วก็เขียน เอ่อ Z E R ถึง สิบเลย
อืม
นี่ไง
ไง การบ้านเยอะไหม ป๊าดทางนู้นทำไมมืดคักมืดแหน่แท้ พ่อมึงถ้าฝนตกทำไมไม่กลับมาวะ
พ่อไปไหน
พ่อไปหยอดน้ำกรด